13
วันนี้มาคนมาบ้านอาจารย์เยอะไง
แม่ก็ลดจัดไปนิดนึงตอนแรกทุกวันแม่อาจารย์บอกว่า
อ๋อ
มันจืดไปนิดนึงนะแม่ก็เทิมเลยค่ะ น้ำที่เหลือ
แต่ว่าไม่เผ็ดมาก หรือว่าจะเป็นน้ำตกแม่ที่อาจารย์เข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่ อาจารย์ก็ห้องน้ำปกติ
หยอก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 
มันเข้าห้องเดิมไหมล่ะ
ครับ
อยู่ใกล้บ้านอาจารย์ครับ
อืม
ยายพรุ่งนี้ไปหายายยายบอกว่า จะกินน้ำตกเปล่าอ๋อ เมนูอื่นก็ได้ยาย ผมเพิ่งกิน
ไม่ใช่นะ
คุณซัดอยู่นี่
เพิ่ง
กำลังซัดอยู่เลย
ไม่เราเป็นคนชอบน้ำตกลาบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ชอบ
เออเออ
อยู่แล้ว
อืม
เออแล้วยายจะชอบทำให้กินกับ
เดี๋ยววันหลังแม่ทำให้
พวกผัดเผ็ดหมูป่าพวกอะไรเงี้ย
มันไม่ได้เลยก็ย่างหมูไว้ก่อน
ชอบ
ย่างหมู
ใช่
แค่นั้นเอง
แล้วยายจะทำรอไว้ไง ผมก็ไปถึงก็ซัดอย่างเดียว เหมือนแม่กันนะ ทำไว้
ทำตามหน้าที่
จะบอก พรุ่งนี้บอก
หน้าที่ของเราคือกิน
ไข่เจียวหมูสับก็ได้ยาย เดี๋ยวผมน้ำพริกไปเอง
เออ
เดี๋ยวยายจะเพิ่มให้เองใช่ไหม
น้ำพริก ครับผมว่าน้ำพริกอาจารย์ไม่ให้ยายกินโอ้หมดไปแล้วตาแดงเรียบร้อย
อ๋อยายกินเผ็ดได้ใช่ไหม
อือหือชอบเลย ยายนะทำน้ำพริกกะปิแบบ สวัสดีครับ
ไหนล่ะ
มือสองจ้ะ
อันนี้น้ำซุปเหลือ
อืม
ขอคน
อืมเอาเลยเอาเลย
แม่ ไปขอเขาเติมอ่ะร้อนๆนะโคตรคล่องคอมาก
โอ้ ถ้ายังกินเหล้าอยู่นะ นี่เป็นแบบเหมือนผับเลิกอะแล้วหาร้านกินอะ
เพลินเลยใช่ไหม
เออข้าวต้มอ่ะ
เออร้านข้าวต้มร้านอะไรอย่างเงี้ย
บางทีนะไม่มีข้าวต้มไม่มีอะไรนะเขาเริ่มขายไอ้ไก่ย่างไอ้พวกกึ๋นพวกอะไรเริ่มย่างโอ้โหนั่นน่ะเอาซัดหมดแต่ก่อน
เออไปยืนรอละ อืม
ตอนรอ
ตัวร้อน
ไม่รู้ว่ากินทำไมเหมือนกัน แต่พลังงานไง
มันเมาแล้วมันหิว
พลังงาน อืม
เป็นอารมณ์ไม่มีลูกไม่มีลูกชายจะแบบจะเอ็นดูเงี้ย
โอ้
เออเราคุยอะไรกันเนาะเรามีเลี้ยงแต่ลูกสาว
ใช่
ทำไมลูก
มีแต่น้องแพรว
ทำไมลูกชิ้นเยอะจังวะ เนาะ
ก็ไม่มีเนื้อหรอก เนื้อก็หมดแล้ว
ขายพิเศษ
ให้ลูกชิ้นเอาอีกก็ได้เพื่อน
เนี่ย
เดี๋ยวเอาเลยนะพี่แค่นี้ก็น่าจะอิ่มละ
อืม
เราต่างคนต่างให้
โอ้ทุก
อยากไปขอน้ำเขาหน่อย
ไม่มันเยอะเกินอ่ะ
ไหนบอกยำตัวไม่
ไม่เบื่อ
ซ้ายขวาดีวะเนี่ย
เอาไปขอน้ำเขาหน่อยอ่ะไปทำก่อน
เดี๋ยวใส่หันแบบอินเดีย
ตามเหตุตามปัจจัยเพื่อน
ปวดคอ
ปัจจัยฝั่งไหนเยอะกว่าก็เอาฝั่งนั้น
มันต้องเหลือสักฝั่งแหละ
แต่ผมมันจะเพื่อนผู้หญิงเยอะเอ้ยเหมือนแหลมแหลมก็เพื่อนผู้หญิงเยอะ
เนี่ยแล้วเห็นคุยกับอาจารย์นะเรื่องไปเที่ยวอะไรนะเที่ยวเที่ยวอะไรนะ
บาร์
ไทโกดอนอะไรนะ
โพไซ
โพ
อ๋อ
ดอน
ไซดอน
เออ
อ๋อ
ก็ยังว่า
ผมมาออกสแตน
มันไม่มี moment ลูกชายเลยไง
ให้ผู้หญิงยืนในโพไซดอน ผมมาออกสแตนให้ผู้หญิงยืนในโพไซดอน
อืม
บ๊ายบายครับคุณกระต่ายกระแต
เอาจริงนะพี่กัน ไอ้ moment มีลูกชายเนี่ยไม่มีก็ดีเหมือนกันนะ
สมัยก่อนนะ
ดีใช่ไหม
มันเป็นทุกข์มาก ผมไม่คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับผมดูแม่ผมอะเป็นทุกข์กับผมอะ
เออ
หนักหนาสาหัสมากนะบอกก่อน
มันทุกคนละแบบ
อืมอืม
อืม
อย่างผมอะ มีเรื่องต่อยกันนู่นนี่นั่นแต่ไม่เคยเอามาให้แม่รับรู้ไม่เคยมาสู่บ้านเลย
ตะกร้าตะกร้าตะกร้า
เออเออ
อืม
จริงแต่จะเป็นเรื่องอื่นที่แบบ
ดีดี ใช่
มีบ้างแหละแบบ ไม่ฟังไม่มีอยู่แล้ว
ดื้อผมไม่อย่างดื้อเลยแต่ทีเดียวผมเป็นผมแบบแต่ดื้อเงียบ
อืม
อืม
แม่ผมไม่ค่อยรู้ จะมารู้อีกทีคือตอนผลมันเกิดเลย
น้องแหลม เดี๋ยวไปก่อนไปขอน้ำหน่อยจะได้ซดน้ำเอาไปขอเขามาจะได้สดร้อนๆอร่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองครับ หรือมันพอแล้วนะพี่กันมันเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด
มันเห็นแล้วมันอร่อย
อืม
ขอกระจนหน่อย มาสุกอ่ะ
ส่งมาเลยจ้าส่งมาเลยจ้า
แต่ผมว่ามีน้องผู้หญิง
ส่งมาเลยตำรวจก็มีจ้า
น้องสาว
วันที่13ไม่ต้องกลัวจ้าตำรวจ
มันก็จะปวดหัว
มาด้วยจ้า
อย่างที่เคยแม่เคยฟังอ่ะ
อืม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 
มาโลด
แต่ดีอย่างของมันคือ
อ่ามาซดเลย
มัน ไม่เอาเรื่องปวดหัวมา แบบเรื่องไม่ดีอย่างอื่นมา
อยู่บ้านแล้วจ้าอาจารย์
ตัวเขาเขาสร้างมา
อืมใช่ ปัจจัยมันเยอะ
พรุ่งนี้วันอะไรวะ
พรุ่งนี้วันเสาร์
ตายห่า
ลืมอะไรอย่าง
ต้องมาขอลงห้องน้ำเลย มันได้เดือนหนึ่งอะ นี่มันวันที่อะไหรอะ14ใช่ป่ะ
อืม
อืมได้วันนี้วันแรก
ขออะไรอ่ะ
มันเดือนเดียว
ไปห้องน้
ไปห้องน้ำ ตอนมอน
ต้องจองก่อนล่วงหน้าเดือนหนึ่ง
มากกว่านี้ไม่ได้
อืม
แล้วพรุ่งนี้ว่างพอดีวันเสาร์อีก
นั่นติดวันเสาร์ไง
หยุด
แล้วเราไปขอวันจันทร์ทันไหมอะพี่
ได้
ได้อยู่เนาะ
มันชอบมีงานไงสงกรานต์อ่ะต้องรีบจอง
อืม ถ้าจะขอไปเยอะ
ผมเนี่ย
ตัว นี่ครับ
เอาเลยครับเอาเลย ไม่เป็นไร ตรงครับ
ที่นี่ขายลาบ ด้วยครับน้ำตกด้วยครับพี่ อ๋อ อืม
อ๋อ
โหถ้าขายคู่ด้วยกันนะโห
ถึงประมาณ5 ทุ่ม4 ทุ่มกว่าครับ
อืม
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 สวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆหน่อยไม่งั้นเปลี่ยนเครื่องเยอะอืม
ใช่ เดี๋ยวมันกินง่ายสุดแล้ว
อืมใช่
เริ่มจอดว่ะ
ทำไมอิ่มเร็วจัง
อืม
มันเยอะเหรอ
อืม
เยอะเนอะปู่ชามเลย
เส้นหมี่โคตรเยอะอะ
อืม
นั่นมันเส้นหมี่หรือเส้นเล็ก
เส้นหมี่ครับ
ฉันมีครับ
ไม่มีฮะ มีขาว
มันอืดจนมันท้อง
หมดแต่ไรอ่ะ
เออ เนี่ยดีอะคนแก่ฟันไม่ดีอืดๆนี่เคี้ยวแน่นหน่อย
ลูกชิ้นเนี่ยเจอลูกชิ้นไปเต็มที่เลยโหเยอะมากลูกชิ้น
กินเยอะจริง
ไม่มีเนื้อไงก็เลยแต่ลูกชิ้น
จริงๆอ่ะกินลูกชิ้นอย่างเดียวก็อิ่มนะ
คิดถึงเด็ก คิดถึงเด็กที่มันร้องเพลงลูกชิ้นของฉันน่ะ
กินจริงนะ
เขาซื้อของขายเหรอ
กินลูกชิ้นอย่างเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย
อืม
ก็เนี่ยจอด
อร่อยครับอร่อย
อะไรทิชชู่
แต่พรุ่งนี้
ทำไมครับ
ดูก่อนนะอาจจะตามไปหรืออาจจะไม่ได้ไปเดี๋ยวดูอีกทีนึง
ไม่เป็นไรแม่
อยุธยา
ใช่ไหม
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เอาที่ไหว
ถ้าไปออกจากบ้านแม่ไปอะมัน70-80 กิโลเอง บางบัวทองแล้วบางปะอินอะ
อ๋อ
ชั่วโมงหนึ่ง
อืมมันวิ่งเส้น
ใช่
ใกล้กับมานี่อ่ะ
ใกล้กว่ามานี่อ่ะ
ใช่ใช่
มันขึ้นทางด่วนนี่
ใช้เวลา
ไปออก
ไม่ต้องแม่วิ่งเส้นเออ
สุพรรณ
กาญจนากาญจนาแล้วไปเข้าไอ้ที่จะไปบางปะอินอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็เข้าซ้ายนิดเดียวเอง
โอ้ ถนนดีอันนั้น
เดี๋ยวดูก่อน
ของผมถ้า ของผมไปหายายคือ นนทบุรีก็แป๊บเดียว ออกหลังบ้านได้
อืม
ไม่อยากไป
นะพี่ไหวเด้อ
ไหว
เพราะว่าอย่าลืมว่ากว่าจะเสร็จนู่นนี่นั่นก็เย็น
บ่ายสองเหรอ
4 โมงอ่ะ
บ่ายสามแน่แล้วกว่าอาจารย์
อ๋อเหรอ
5 โมงกว่า5
จะเสร็จ
โมงอะ
อืม
กว่าจะถึง
อืม
กว่าถึง
เขียนรถจะเสร็จยังอ่ะ ยังนะ
ยังเหรอพี่ ไม่รู้ถึงไหนอ่ะ
ไม่จริงเหรอ วันนี้พรุ่งนี้มะรืนก็3 วันแล้วนะพี่
เออไม่ติดอ่ะ
เออนับวันนี้ด้วยดิวันนี้ไปซ่อมด้วย
ต้องรอลุ้นดูรอลุ้น
วันอาทิตย์อะผมกะว่าอะไรปะที่ไปน่านอะ
อืม
กะว่าจะเอารถไปจอดดอนเมือง
ไปเจอที่นั่นใช่ไหม
พี่ร้านตรงไหนนะผมลืมละ
อ๋อป่าก็นั่ง
เอาอีกแล้ว
แล้วเราก็รอแถวนั้น
รอนอนรอแถวนั้นอืม
แล้ว
ครับครับ
เพราะว่าเราค่าจอดรถมัน 250 บาท
ประชาสำราญซอย 3
อืมเท่าเดิม
มันก็โอเคไม่เป็นไรมันไม่ซีเรียสอะไร
เยื้องปากซอยประชาสำราญ
มาแถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวมั้ง
อืมใช่
ประชาสำราญซอย3
boarding time 7:30พรุ่งนี้
เฮ้ยมาเลิน
เฮ้ยอาทิตย์
วันอาทิตย์ค่ะ
มาลืน boarding time โทษโทษโทษ
<laughs>
ก็แบบวันนั้นน่ะ
หน้าแห้งยังเหวอ
แหละวันนั้นน่ะเรื่องอาหารน่ะไปพูดวันผิดไงอาจารย์เออเลยแล้ว
ขอโทษขอโทษ ก็เหรอวันไหน
โอ้ที่ว่าจะไปที่ว่าอาจารย์จะไปเนี่ยค่ายนเรศวรน่ะแล้วพี่กับพี่ดวงก็หาไอ้นี่ไง
อร่อยมากครับ
อืม
หาร้านอาหารน่ะแล้ว
อ๋อ
อืม
โอ้ตายแล้ว
จำวันผิด
จำวันผิดพูดผิด
ช็อป ได้
อืม
ไปพูดกับว่าพรุ่งนี้ จริงๆแล้วเป็นวันมะรืน
โอ้ยขอโทษครับ
อืม
อาจารย์บอก ชวนกูไปกินข้าวนอกบ้านอ่ะ
<laughs>
เพราะว่าพรุ่งนี้กูหยุดนะ ของให้ซ
อร่อยมาก
สรรหา
อยพูดวันผิด
แล้วเมื่อวานอาจารย์ตอนไลฟ์แล้วกำลังด่าอะไรสักอย่าง
<laughs>
แล้วก็สุดท้ายก็ขำเองที่เราขำตอนจบ
เริ่มเอียงอ่ะ
อ๋อ
อาจารย์บอกเออกูเห็นกูก็ขำตัวกูเอง
เริ่มเอียงละ
ตลก
เราพูดอะไรไม่รู้แล้วก็โอ๊ยอย่างเงี้ย
เงย
แล้วก็ขำ
แล้วก็ขำ
แล้วก็ขำเอง
อย่างอ่ะ
มุมแบบมุมฮาฮา ของมุมฮาฮาของคนตื่นธรรม เราน่าจะติดกล้องวงจรปิดไปบนรถบ้าง
อืมอย่าเลยเดี๋ยวอาจารย์
เบสน่าจะมีมั้ง
ไม่ได้อะพอรู้แล้วเดี๋ยวมันเกรง
เกรง
มันไม่ธรรมชาติ
เดี๋ยวพัก เดี๋ยว
ไม่มันจะพูดมันจะพูด
เราออกมาไม่สวย ประดิษฐ์เดี๋ยวมันจะประดิษฐ์ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่ได้
แต่อาจารย์ไม่นะอาจารย์ไม่ประดิษฐ์
อาจารย์ไม่หรอกครับ
พวกเรานี่แหละ
เราเนี่ยแหละที่จะประดิษฐ์
โอ้
อะไรล่ะ
อะไรใช่ไหม เก็บตังค์ด้วยค่ะ
เดี๋ยวดึก
โอนจ่ายเนาะ
เอาไปด้วยจ้า
เดี๋ยวก่อนถ้าไม่นั่นก็เอาใส่ถุงไปแล้วหิ้วไปก็ได้เข้าตู้เย็น
แต่ถุงไอ้ถุงก๊อบแก๊บอะ
น้องแหนมมาไปเข้าตู้เย็นปะ
ไอ้ถุงพลาสติกอะ 16x8
ผมไม่เอาไปทำอะไรพี่กันผมขนาดอยู่ตรงนี้ผมยังกินน้ำเปล่าเลย
พอ
ให้พี่หมีดีกว่า
เอาไป
ให้ปัดไหม
ให้พี่หมี
เออ
ให้เขาบำรุง ดวงตาเขาก่อนกันจะได้ตื่น
เท่าไหร่
390แล้วก็มีโค้กขวดใหญ่
น้ำขวดนึง
พี่อยากไปกินน้ำพริกที่บ้านบ้าง
ได้หมดอะมา
ไป อย่างนั้นไป เฮ้ยแต่หนังยางเมื่อกี้ไม่เห็นแม่แต่หนังยาง
นี่อ่ะไม่เห็น
หรือไม่มีของเขาก็ได้ของเขาได้
ไม่มีมันมาเป็นไอ้นี่ไง
อร่อยมาก
พี่ผมขอหนังยาง นี่
ขอบคุณครับ อืม แคบหมูจิ้มกับน้ำพริกโคตรอร่อยอ่ะ ทุกการขอบคุณครับ
อยากเป็นยางครับไม่ดิ
ก๋วยเตี๋ยว 390แล้วก็อันนี้35ครับผม
ดูลำบากเนาะ
เธอต้องดูเป่า
เป็น 425 บาท
สั่งกรุงเลี้ยงวันนี้
ใช่ครับ
สั่งกรุงสูงสุดแห่งวังหลวง
อ่อยไว้ก่อน
แห่งวังทองหลาง
คนละแล้วคนละอำเภอด้วยนี่หนองจอก
วังหนองจอก
พี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอ่ะ
4 ทุ่มครับผม
ปิด4 ทุ่ม
แต่ว่าบางวัน